ภูเขาไฟระเบิดที่ตองกา สัญญาณการสูญพันธุ์ของสิ่งมีชีวิตทุกชนิดบนโลกรวมทั้งมนุษย์หรือไม่ ไม่เพียงแต่โรคระบาดร้ายแรงหรือภัยจากหินอวกาศหรือดาวเคราะห์น้อยที่อาจชนโลกจนเป็นเหตุให้มนุษย์สูญพันธุ์ได้เท่านั้น หินร้อนหลอมเหลวภัยที่แฝงตัวอยู่ใต้ผิวโลกคือระเบิดเวลาลูกมหึมา ที่สามารถกวาดล้างเผ่าพันธุ์สิ่งมีชีวิตบนโลกได้เช่นกัน มันเคยเป็นสาเหตุของการสูญพันธุ์ของสิ่งมีชีวิตบนโลกมาแล้วหลายต่อหลายครั้งในอดีต ในขณะที่โลกกำลังเผชิญกับวิกฤตหลายๆอย่างอยู่ ภูเขาไฟระเบิดจะเป็นปัจจัยเสริมให้เกิดความรุนแรงยิ่งขึ้น การระเบิดของภูเขาไฟใต้น้ำที่ตองกา จะเป็นสัญญาณของหายนะครั้งใหญ่ของมนุษยชาติหรือไม่ อกสั่นขวัญแขวนไปทั่วโลก ไม่มีใครคาดคิดว่าภูเขาไฟใต้ทะเลฮังกาตองกาฮังกาฮายาโป ในตองกา ประเทศในมหาสมุทรแปซิฟิกได้เกิดการปะทุครั้งใหญ่ เมื่อวันที่ สิบห้า มกราคมที่ผ่านมาจนทำให้เกิดสึนามิคลื่นสูงซัดชายฝั่งตองกา รวมทั้งญี่ปุ่นและรัฐแคลิฟอร์เนียของสหรัฐ ภูเขาไฟใต้ทะเลฮังกาตองกาฮังกาฮายาโปเป็นภูเขาใต้ทะเลที่อยู่ระหว่างเกาะสองเกาะ คือระหว่างเกาะฮังกาตองกาและเกาะฮังกาฮายาโปทำให้มีการตั้งชื่อภูเขาไฟลูกนี้ว่าฮังกาตองกาฮังกาฮายาโป หรือเรียกสั้นๆว่าฮังกาตองกา ภูเขาไฟลูกนี้สร้างความหวาดวิตกให้กับประชากรที่อยู่ในตองการาว หนึ่งแสน คนมาตลอดเพราะมันอยู่ไม่ห่างจากชายฝั่งกรุงนูกูอาโฟลาเมืองหลวงของตองกา ที่อยู่ห่างเพียง สามสิบ กิโลเมตรเท่านั้น การปะทุของภูเขาไฟฮังกาตองกาถูกจัดให้เป็นการปะทุของภูเขาไฟใต้ทะเล แต่ความจริงแล้วจากภาพเราจะเห็นว่าปล่องภูเขาไฟฮังกาตองกาอยู่เหนือระดับน้ำทะเล การเคลื่อนไหวภายในของภูเขาไฟในช่วง สิบห้า ปีที่ผ่านมา ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ภูเขาไฟใต้ทะเลฮังกาตองกาได้เกิดการปะทุรุนแรงจนต้องยกเลิกเที่ยวบินทั้งขาเข้าขาออกจากตองกาจนกลายเป็นข่าวพาดหัวใหญ่ในขณะนั้น นอกจากนี้ภูเขาไฟลูกนี้ยังได้เคยเกิดปะทุมาแล้วเมื่อปี สองพัน สี่ร้อยห้าสิบห้า ปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด และปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง การปะทุครั้งนี้ถือว่ารุนแรงที่สุดในรอบ สามสิบ ปี มีเสียงดังสนั่นจากการปะทุครั้งใหญ่ของภูเขาไฟใต้ทะเล ทำให้เกิดเสียงโซนิกบูมได้ยินไปไกลถึงรัฐ阿拉สกาในสหรัฐอเมริกา ซึ่งอยู่ห่างจากภูเขาไฟไปราว หกพัน ไมล์ หรือประมาณ เก้าพันหกร้อยห้าสิบสี่ กิโลเมตร หลังจากการปะทุได้เกิดคลื่นสูงราว หนึ่ง เมตร ถาโถมพัดชายฝั่งตองกา น้ำทะเลไหลบ่าท่วมทะลักถนน สร้างความตื่นตระหนกตกใจให้กับประชาชนที่ได้รับคำเตือนให้อพยพขึ้นสู่ที่สูงโดยด่วน ในขณะที่พระราชาธิบดีตูโปอูที่หกแห่งตองกาถูกอพยพออกจากราชวังไปประทับในที่ปลอดภัย คลื่นสึนามิยังได้พัดหลายพื้นที่ในญี่ปุ่น แคลิฟอร์เนีย และอีกหลายประเทศริมมหาสมุทรแปซิฟิก รวมทั้งนิวซีแลนด์และออสเตรเลีย ดาวเทียมในห้วงอวกาศสามารถจับภาพเหตุการณ์น่าสะพรึงการปะทุครั้งใหญ่ของภูเขาไฟฮังกาตองกาได้ ทำให้เห็นกลุ่มเถ้าถ่านพวยพุ่ง มีขนาดความกว้างราว สี่จุดแปด กิโลเมตร และพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าสูงนับ ยี่สิบ กิโลเมตร สถานการณ์ภูเขาไฟในทะเลฮังกาตองกา การระเบิดที่เกิดขึ้นล่าสุดนี้ถือว่าเป็นสถานการณ์ที่อันตราย เป็นภัยธรรมชาติที่คาดการณ์ไม่ได้ว่าจะเกิดขึ้นอีกเมื่อใด การสูญพันธุ์ครั้งที่หก หรือ The Sixth Extinction เป็นคำที่เคยอยู่ในวงแคบของกลุ่มนักนิยมธรรมชาติและความหลากหลายทางสายพันธุ์ แต่ในขณะนี้มันกำลังเป็นกระแสสังคมมากขึ้น หายนะของสรรพสิ่งบนโลกกำลังเริ่มต้นขึ้น โลกที่เคยเป็นบ้านให้กับสรรพชีวิตมานานกว่า สามจุดห้า พันล้านปี แต่โลกไม่ได้มีความมั่นคง มีความไม่แน่นอนเกิดขึ้นตลอดเวลา หายนะจากฝีมือธรรมชาติเอง ได้ทำให้เกิดการสูญพันธุ์ของสิ่งมีชีวิตบนโลกมาแล้วถึง ห้า ครั้ง ในช่วงตลอดระยะเวลา ห้าร้อย ล้านปีหลังสุดที่ผ่านมา ยังไม่นับรวมที่เกิดขึ้นนับครั้งไม่ถ้วนก่อนหน้านี้ แต่ละครั้งก็กวาดล้างสิ่งมีชีวิตไปราว ห้าสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สัจธรรมของธรรมชาติที่จุดจบของอีกชีวิตหนึ่ง เป็นจุดเริ่มต้นของอีกหลายชีวิต ที่แตกหน่อแผ่กิ่งก้านสาขาในช่วงเปลี่ยนผ่าน ผลัดมือผู้ครอบครองโลกไปไม่รู้จบ สิ่งนี้กำลังจะเกิดขึ้นกับโลกของเรา ที่มนุษย์เป็นผู้ครองโลกหรือไม่ การสูญพันธุ์ครั้งที่หกมาเร็วเกินกว่าที่หลายคนคาด พวกเราทุกคนในฐานะมนุษย์ล้วนแต่สร้างปัจจัยเร่งให้เกิดหายนะก่อนกำหนด การสูญพันธุ์ครั้งนี้พิเศษกว่าครั้งอื่นๆ เพราะมันจะนับรวมมนุษย์ไปในการสูญพันธุ์ครั้งนี้ด้วยหรือไม่ การสูญพันธุ์ครั้งล่าสุดครั้งที่ห้าที่เกิดขึ้นเมื่อ หกสิบห้า ล้านปีก่อน ไดโนเสาร์เป็นผู้ที่ครอบครองโลกในขณะนั้น โลกถูกโจมตีด้วยอุกกาบาตจนสร้างปฏิกิริยาลูกโซ่ของสภาพแวดล้อม ที่ปิดประตูอาณาจักรไดโนเสาร์อย่างถาวร และกลับเปิดประตูบานใหม่ให้กับสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม จนวิวัฒนาการมาเป็นเราในปัจจุบัน การสูญพันธุ์เป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติที่ไม่มีใครปฏิเสธได้ โลกได้สูญเสียสายพันธุ์ไปแล้วกว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จากทั้งหมดที่เคยมีชีวิตอยู่บนโลก ในการสูญพันธุ์เมื่อ สี่ร้อยสี่สิบสาม ล้านปีก่อน สภาพอากาศที่หนาวเย็นของมหาสมุทรน้ำแข็ง ทำให้สิ่งมีชีวิตซึ่งส่วนใหญ่อาศัยอยู่ในน้ำในขณะนั้นสูญพันธุ์ไปกว่า หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของสายพันธุ์ทั้งหมด ในขณะที่ปลายยุคดีโวเนียนเมื่อ สามร้อยหกสิบ ล้านปีก่อน สภาพอากาศที่แปรปรวนทำลายสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ในลุ่มน้ำตื้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ การสูญพันธุ์ในยุคเพอร์เมียนไทเอซิสเมื่อ สองร้อยห้าสิบ ล้านปีก่อน ทำลายสิ่งมีชีวิต เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ รวมไปถึงแมลงขนาดใหญ่และไทโลไบต์ในทะเล นักวิชาการเชื่อว่าเกิดจากการปะทุของภูเขาไฟในบริเวณไซบีเรียที่รุนแรง และสร้างหมอกดำปกคลุมไปทั่วจนเกิดภาวะโลกร้อน ซึ่งการสูญพันธุ์ครั้งนี้ใกล้เคียงกับสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นกับโลกของเราในปัจจุบัน การสูญพันธุ์ในยุคไทแอซิส จูราสสิก เมื่อ สองร้อย ล้านปีก่อน สิ่งมีชีวิต สามในสี่สูญพันธุ์จากเหตุภูเขาไฟปะทุขึ้นอีกครั้ง เป็นการลบกระดานครั้งใหญ่เพื่อเปิดทางให้ไดโนเสาร์กลับมาครองโลกในยุคต่อไป และครั้งล่าสุดเมื่อ หกสิบห้า ล้านปีก่อน การสูญพันธุ์ในยุคครีเทเชียส อุกกาบาตขนาดยักษ์กระแทกโลกในเม็กซิโก พร้อมๆกับการปะทุของภูเขาไฟแถบอินเดีย กลายเป็นบทสุดท้ายของอาณาจักรไดโนเสาร์และแอมโมไนต์ และเปิดทางให้สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม ใช้โอกาสนี้สร้างอาณาจักรที่ซับซ้อนและยิ่งใหญ่จวบจนมาถึงวันนี้ที่มีเราเป็นผู้ครองโลก แต่วงจรหายนะที่กำลังจะเกิดขึ้นกับโลกในปัจจุบัน ซึ่งถือว่าน่าจะเป็นการสูญพันธุ์ครั้งที่หก ได้เริ่มขึ้นอย่างสมบูรณ์แบบแล้ว งานวิจัยล่าสุดเรียกเหตุการณ์ครั้งนี้ว่า Biological Annihilation หรือการทำลายล้างทางชีวภาพ มีอัตราประชากรของสิ่งมีชีวิตทั่วโลกลดลงอย่างรวดเร็ว และกลุ่มสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดใหญ่ที่อาศัยในมหาสมุทรหลายชนิด เช่นวาฬ กลุ่มเต่าทะเล กลุ่มฉลาม และหอยขนาดใหญ่ จะเป็นสัตว์แรกๆในรายชื่อที่จะสูญพันธุ์ไปก่อน แนวโน้มแต่ละครั้งที่ผ่านมา สัตว์ขนาดใหญ่มักจะสูญพันธุ์ก่อนสัตว์เล็ก และสามารถสร้างผลกระทบเหมือนกระแสไฟฟ้าลัดวงจร ทำให้สัตว์อื่นๆในระบบนิเวศสูญพันธุ์ตามไปด้วย แม้ทุกครั้งที่ผ่านมาเป็นผลงานของธรรมชาติเป็นส่วนใหญ่ อย่างอุกกาบาตชนโลก และภูเขาไฟระเบิดที่กินเวลาหลายพันปี แต่ในการสูญพันธุ์ครั้งนี้ที่กำลังจะเกิดขึ้น เป็นผลงานที่มนุษย์มีส่วนร่วมในการสร้างผลกระทบล้วนๆ พวกเราเร่งอัตราความหายนะทางสายพันธุ์ให้เร็วกว่าเดิมถึง หนึ่งร้อยสิบสี่ เท่า หากเปรียบเทียบกับการสูญพันธุ์ที่เกิดขึ้นจากธรรมชาติ เหตุผลอันดับแรกๆก็คือป่าบ้านพักที่สำคัญของเหล่าสรรพสัตว์กำลังถูกทำลาย เรามีพื้นที่ป่าบนโลกน้อยลง และอาณาเขตของป่าที่มีก็เป็นกระจุกไม่เชื่อมต่อถึงกัน โดยสัตว์ได้รับผลกระทบราว แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของสายพันธุ์ทั้งหมด พื้นที่ป่าส่วนใหญ่สูญเสียจากการแผ้วถาง ให้เป็นพื้นที่การเกษตรและการรุกคืบของถิ่นที่อยู่อาศัยของมนุษย์ แม้ว่ามนุษย์อาจจะยังไม่คิดถึงการสูญพันธุ์ของพวกเรา เพราะโลกมีประชากรมนุษย์ เจ็ดจุดสอง พันล้านคน และมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นทุกปี ล่าสุดการเพิ่มของประชากรมนุษย์คาดการณ์ว่าอีกสิบปี ประชากรจะล้นโลก และอาหารที่เรามีอยู่จะไม่เพียงพอที่จะเลี้ยงทุกชีวิตของมนุษย์ที่อยู่บนโลก ความโชคดีที่ประชากรของมนุษย์เพิ่มมากขึ้น อาจกลับตาลปัตรอย่างรวดเร็ว อารยธรรมที่ยั่งยืนต้องพึ่งพาอาหารจากห่วงโซ่อาหารของธรรมชาติ แหล่งน้ำและทรัพยากรอื่นๆร่วมด้วย การสูญพันธุ์ครั้งที่หกจะทำให้ทุกอย่างยากไปหมด ในขณะที่เรากำลังเผชิญกับภาวะโลกร้อนติดต่อกันไปเรื่อยๆ อลิซาเบธ โคเบิร์ก ผู้เขียนหนังสือการสูญพันธุ์ครั้งที่หก เคยตอบคำถามว่ามนุษย์จะรอดพ้นจากการสูญพันธุ์ครั้งนี้หรือไม่ ก็อาจจะรอดนะ แต่ฉันก็ไม่แน่ใจมากนักหรอกที่เราจะรอด ในขณะที่สายพันธุ์อื่นๆกำลังสูญพันธุ์ แต่หลายครั้งมนุษย์เองก็เป็นสิ่งมีชีวิตที่ปรับตัวได้อย่างยอดเยี่ยม หากเรารอดได้จริงๆ แต่อารยธรรมแบบไหนกันที่เราจะมี มันจะยั่งยืนหรือดิ่งเหวลงไปเรื่อยๆ โลกจะยังเป็นที่ที่เราอยากมีชีวิตอยู่ต่อหรือเปล่า และคนรุ่นต่อๆไปจะอยู่กันแบบไหน นักวิชาการหลายกลุ่มยอมรับว่าการสูญพันธุ์ครั้งที่หกเป็นเรื่องยากที่จะหยุดยั้ง เหมือนเรากำลังดูภาพช้าของหายนะที่ดำเนินไปทีละนิด หากมนุษย์ไม่รู้สึกตัวว่าตัวเองเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติเลย มันก็เป็นไปไม่ได้ที่เราจะเหลียวหลังหันมาดูแลชีวิตอื่นๆ ที่อยู่ในโลก มันน่าเสียดายที่เรากลับเป็นสิ่งมีชีวิตเดียวที่เห็นสายพันธุ์อื่นๆ ค่อยๆหายไปจากชีวิตต่อหน้าต่อตาเรา พลังความร้อนมหาศาลใต้ผิวโลกที่มีมานานตั้งแต่การถือกำเนิดของโลกเมื่อ สี่จุดหก พันล้านปี ที่ไม่เคยดับ คือระเบิดเวลาที่ไม่มีใครรู้ล่วงหน้า และเราไม่สามารถป้องกันอะไรได้เลย ภูเขาไฟระเบิดที่ตองก้า สัญญาณการสูญพันธุ์ของสิ่งมีชีวิตทุกชนิดบนโลกรวมทั้งมนุษย์หรือไม่ โปรดกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดในคลิปต่อไป เราจะสืบค้นหาความจริงมาเปิดเผยให้ทุกท่านได้ทราบครับ